วัสดีค่ะ เก็บซุกอีกแล้วนะคะ จิงจูฉ่ายเกาหลี หรือที่ชาวเกาหลีเรียกว่าซุก เป็นยาดี ทำชาดื่ม ทำชาดื่มทั้งใบสด แล้วก็ นำไปตากแห้ง แต่ที่เห็นชาวเกาหลีที่อยู่แถวๆนี้เก็บ เขาจะเก็บต้นเล็กกว่านี้นะคะ แต่วันนี้เก็บต้นใหญ่เลย แต่ยังไม่โตมาก ขนาดนี้ก็คงเก็บได้ค่ะ ก็คงใช้ได้ นำไปคั้นน้ำ ใช้น้ำไปผสมกับแป้งค่ะ ทำออกมาก็เป็นขนม ตอนแรกที่บอกว่าคนเกาหลีเก็บไปทำขนม ยังเกิดอาการงงๆนะว่า เอ๊ะ ขนมอะไร ที่ไหนได้ก็คือเหมือนใบเตยอะค่ะ เอาไปคั้นน้ำไปผสมกับแป้ง จากนั้นก็ ทำออกมาเป็น อย่างเราจะปั้นเป็นบัวลอยก็ได้ หรือว่า <laughs> นึกคำไม่ออก หรือว่าทำเป็น ชิ้น สี่เหลี่ยม แล้วแต่ จะทำนะคะ เนี่ยที่เขาเก็บเนี่ยมันจะติดดินแบบเนี้ย โอ้งามมากเลย ลักษณะดูง่าย นี่ ลักษณะเป็นแบบนี้ ใบเขาจะชี้ขึ้นเหมือนลูกศรตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะ แล้วข้างหลังจะเป็นสีนวลๆ งามมากเลย พุ่มเนี้ย จริงๆ มันจะมีที่เป็นสีเขียวก็มีนะคะ แล้วก็ มีสีน้ำตาลม่วงๆด้วย เนี่ยอย่างอันเนี้ยก็ออกสีน้ำตาลออกม่วงๆ ดูที่ก้านนะคะ งามมาก ลมแรง วันนี้อากาศเย็น เนี่ยค่ะ โอ้งามมากเลย ดูสิ อยู่ที่โคนต้นดอกไม้เนี่ย งามจังเลย นี่คือต้นที่พอโตขึ้นสูงขึ้นอ่ะ ต้นจะเหมือนไม่เหมือนผักเลยนะคะ เนี่ยซากเขา จากนั้นเมล็ดก็จะร่วงลงมาก็งอกขึ้นมาเป็นต้น งอกต้นใหม่ หอมจัง หอมหอม นั่นดอกซากุระ นี่ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ นะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ